วันพรุ่งนี้หนึ่งพฤศจิกายนอย่างที่ผมบอกไปนอกเหนือจากการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วดีเดย์เปิดเทอมเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมต้องเช็คให้ดีว่าโรงเรียนของลูกๆเนี่ยเปิดหรือว่ายังปิดอยู่
ครับ ฮะ
ยังเรียนออนไลน์อยู่หรือเปล่า ลงใต้ไปที่สตูลก่อนเลยนะครับที่สตูลเนี่ยมีคำสั่งออกมา จากทางสบคนะครับอนุมัติให้เปิดเทอมได้ตามปกติเนี่ยเพียงแค่หกโรงเรียนเท่านั้นในพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลครับมอบหมายให้คณะทำงานลงไปทำความสะอาดหกโรงเรียน ไปฉีดยาฆ่าเชื้อไปปัดกวาดเช็ดถูโต๊ะเก้าอี้ประตูลูกบิดต่างๆหกโรงเรียนเนี่ยก็คือโรงเรียนบ้านควนสตอโรงเรียนบ้านทุ่งพัฒนาโรงเรียนบ้านวังประจันโรงเรียนบ้านลาหงานะครับโรงเรียนบ้านห้วยไทรและโรงเรียนบ้านทุ่งเสม็ดมิตรภาพที่หนึ่งหนึ่งสี่ ทั้งหมดนี้ได้รับความเห็นชอบจากนายอำเภอนะครับ เขาบอกว่าจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อต้องมีการยื่นแผนเอกสารประกอบทั้งแผนกิจกรรมแผนเผชิญเหตุมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ตามโครงการ Safety School Sandbox ด้วยนี่คืออนุมัติแล้วหกโรงเรียนที่จังหวัดสตูลครับ
ส่วนที่ขอนแก่นครับกลับกลายเป็นว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่อย่างต่อเนื่อง แต่คราวนี้เป็นคลัสเตอร์ฟันน้ำนมฮะเพราะว่าผู้ติดเชื้ออยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัตน์มีเด็กติดเชื้อไป สิบเอ็ด คนครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกสูงก็ต้องเร่งคัดกรองกลุ่มเสี่ยงทั้งเด็กทั้งครูพี่เลี้ยงแล้วก็ผู้ปกครองโดยใช้พื้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลโคกสูงเป็นสถานที่กักตัวแล้วก็รักษาด้วยเลย
ครับ
จากการสอบสวนโรคครับพบว่าเด็กในศูนย์เด็กเล็กเนี่ยติดเชื้อจากผู้ปกครองที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งที่อำเภอน้ำพอง
อืม
จากนั้นก็แพร่กระจายอยู่ที่ศูนย์นี่แหละโดยเด็กที่ติดเชื้อ สิบเอ็ด คนนี้จะมีครูพี่เลี้ยงคอยเฝ้าดูอาการอยู่นะครับมีผู้ปกครองด้วยตอนนี้เด็กๆยังแข็งแรงดีและอยู่ในการดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ครับ ครับส่วนที่กรุงเทพมหานครนะครับคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้จะมีการเปิดเทอมเพียงแค่หกสิบสามโรงเรียนนะครับโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกเลยว่ามั่นใจว่าพรุ่งนี้รถจะยังไม่ติดขัดนะครับเพราะปกติเวลาเปิดเทอมนี่รถติดหนึบเลย โรงเรียนขนาดใหญ่โรงเรียนในโซนใจกลางเมืองหรือว่าอยู่ในพื้นที่การจราจรหนาแน่นเช่นถนนสามเสนสาทรสีลมอโศกมนตรีสุขุมวิทส่วนใหญ่ยังไม่เปิดภาคเรียนนะครับเนื่องจากว่ายังไม่มีความพร้อมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่ารถจะติดนะครับขณะเดียวกันทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับที่ยืนอยู่ข้างๆกันตอนแถลงท่านก็พูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นการเปิดประเทศในวันพรุ่งนี้ กรณีที่ สิบเจ็ด จังหวัดเป็นพื้นที่นำร่องรับรับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับท่านยืนยันว่ายังไม่เปิดให้สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ รับบริการลูกค้านะครับเปิดเพียงแค่ร้านอาหารแล้วก็ต้องผ่านการรับรองจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยถึงอนุญาตให้ขายแอลกอฮอล์ได้ไม่เกินสามทุ่มนะครับ
ครับ ครับผมอ้าวจะเปิดประเทศก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับคนไทยกันเองก็ต้องระวังกันด้วย
อืม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ